Humanity has always hunted for knowledge in the unknown. The wonder is not that the field of stars is so vast, but that we have measured it.
สวัสดีครับ ผมบักเอครับ วันนี้ผมมี 5 สิ่งที่ควรรู้นะครับสำหรับผู้ที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ Starfield ดีหรือไม่ เพื่อจะช่วยเป็นการประกอบการตัดสินใจได้บ้างนะครับ โอเคเรามาเริ่มที่ข้อแรกเลยนะครับ เกมนี้ไม่ใช่เกมแบบ No Man ใครที่หวังว่าจะได้ขับยานท่องไปในอวกาศและบนดวงดาวเนี่ยอาจจะต้องผิดหวังนิดนึงนะครับ เพราะเกมนี้ไม่ใช่เกม Space Sim คุณสามารถขับยานได้อิสระในอวกาศก็จริง แต่กลับกันตอนเข้ามาในดาวเนี่ยคุณทำได้แค่ลงจอดและนำยานขึ้นเท่านั้น แต่ว่ามันก็สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับตัวละครได้ จีบแล้วแต่งงานหรือมีเพศสัมพันธ์กับตัวละครได้ ข้อ 2 นะครับ แต่ละ quest ในช่วงแรกอาจจะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งใน save แรกครั้งแรกที่ผมเข้าเกมนะครับ ตอนถึงเมือง New Atlantis เนี่ย จะมี quest หนึ่งในช่วงแรกที่เขาให้ผมไปกดปิดแผงไฟอะไรสักอย่าง แล้วมันเกิด quest bug นะครับ แต่พอเล่นใหม่รอบ 2 เนี่ยในสายอาชีพเดิม เพราะว่าใน save เกมแรกผมดันไปขโมยของเยอะไปหน่อย แล้วก็ฆ่าเจ้าหน้าที่ไปเยอะมาก และ quest มันก็เดินต่อไปไม่ได้นะครับ จนมันโหลดเข้าที่เดิมแบบที่ผมโดนยิงตายรัวๆเลย ใน save ที่2นะครับผมก็ได้รับให้เข้าไปเข้าร่วมกลุ่มกับอะไรสักอย่างที่ทำภารกิจใหม่ๆ ในการสอดแนมแล้วก็เจรจาเลยคิดว่าหลายคนน่าจะ quest ที่ได้อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ข้อที่3นะครับความน่าเบื่อในช่วงแรก ก่อนหน้านี้เนี่ยผมรู้สึกเหมือนที่หลายคนรู้สึกว่าเกมแม่งน่าเบื่อชิบหาย ไหนความตื่นเต้นไหนและความตื่นตาตื่นใจ หลายสิ่งมันส่งให้ผมแบบง่วงนอนมากๆเลย แต่ก็นั่นแหละครับ เราจะมองแค่ช่วงแรกๆไม่ได้ เพราะหลังจากที่คุณได้ท่องอวกาศได้มีปฏิสัมพันธ์กับตัวละคร ได้เข้าร่วมกับกลุ่มต่างๆ ได้ทำนู่นทำนี่ มันจะมีอะไรให้คุณทำเยอะมากแบบมากๆจริงๆ ทั้งในเรื่องการแต่งยานที่แบบคุณจะแต่งแบบไหนก็แต่งเลย อยากแต่งยังไงก็แต่งไปเลยเต็มที่ ข้ามกาแล็กซี่ไปที่อื่น แต่โปรดจงระวังไว้ อาจจะมีอะไรรอคุณอยู่ก็ได้นะครับ คุณอาจจะสามารถเลือกการกระทำได้ว่าจะสู้หรือจะเจรจา แต่ก็นั่นแหละ ใช่ว่าทุกกาแล็กซี่ที่คุณไปเขาจะอยากเจรจาด้วยนี่ ข้อที่ 4 นะครับ ขอบเขตการสำรวจ ดาวแต่ละดวงใน Starfield เนี่ยจะมีให้สำรวจเป็นพื้นที่สิ่งปลูกสร้างขนาดย่อมเท่านั้น ไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านั้น มีเอเลี่ยน มีอะไรต่างๆ ให้คุณพบเจอ และเหตุการณ์ที่ random ขึ้นมา ทั้งการเจอเรื่องตลก เรื่องแปลกๆ และ enemy ที่อาจจะโจมตีคุณเมื่อไหร่ก็ได้ เหตุการณ์เหล่านี้จะถูก random ขึ้นมาหลายๆอย่าง ไม่ได้มี make ว่าถ้าเรามาตรงนี้จะเจอแบบนี้ แค่อาจจะเท่านั้น ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะครับ เนื้อเรื่องและองค์ประกอบทั้งหมดของเกม เรียกได้ว่าเกมนี้ผมมองผิดคาดไปนิดนึงเลย แต่ก็นั่นแหละสักวันจะได้เห็นเองใช่ไหมล่ะ เนื้อเรื่องจะส่งตรงให้คุณได้เลือกนะครับ คุณจะได้เลือกเองเลยว่าจะดำเนินไปแบบไหน จะเข้าร่วมหรือไม่ หรือจะเลือกหักหลัง หรือจะปล่อยให้ใครตาย จริงๆผมอาจจะใช้คำผิดนะ อาจจะใช้คำว่าหรือจะไปทำให้ใครตายดีกว่า หรือจะเป็นคนดีเข้าร่วมกับเจ้าหน้าที่คอยเป็นไส้ศึกหาข้อมูล แล้วก็ของกลางมาเพื่อแลกกับเครดิตก็ได้ มันเลยส่งให้ Starfield เนี่ยมีบทเยอะมากๆ เลือกตอบคำถามและการกระทำได้หลายแบบ หรือคุณจะเป็นขโมยขี้ขโมยของชาวบ้านก็ทำได้เหมือนกัน ก็ถ้า NPC มันไม่เห็นน่ะก็แล้วไป แต่ถ้าเห็นก็โดนจับกันไป เรื่องการต่อสู้ในอวกาศที่ใช้ได้นะครับ มีทั้งระบบ boost และ shield ทั้งการจำเข้า space เลือกลดพลังงานตรงนี้เพื่อเพิ่มตรงนี้ค่อนข้างละเอียดดี side quest ที่บางทีแม่งสนุกกว่า quest หลักซะอีก ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่หมกมุ่นอยู่กับ quest รองแทบไม่ได้ยุ่งกับ quest หลักเลย วิ่งดาวไปเรื่อย มีการปรับมุมมองได้นะครับ ใครชอบแบบไหนก็ปรับอย่างนั้นได้เลย Starfield จะเริ่มตึงขึ้นก็ต่อเมื่อคุณอาจจะต้องเล่นเนื้อเรื่องไปสักพัก สำหรับความสนุกมันก็จะอยู่ตรงท้ายเกมนี่แหละโหบอกเลย มันเป็นอะไรก็ซื้อใส่เจออะไรก็บู๊ยิงได้ยิงขอนัวก่อนได้ไหมขอใส่ก่อน อยากปล้นกูเหรอก็ข้ามศพกูไปก่อนแล้วกัน และมีระบบ New Game Plus นะครับให้เราได้เล่นด้วย
We're not just here to shoot the bad guys. We're peacekeepers. We protect the people of the Freestar Collective.
สรุปนะครับ เรียกได้ว่า Starfield เนี่ยเป็นเกมที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบในอวกาศ แล้วก็มีความเป็น Fallout ซึ่งผมไม่เคยเล่นนะครับ Fallout แต่คิดว่ามันน่าจะเหมือนกัน ลองเลิกเอาไปเปรียบเทียบกับเกมอื่นในตลาด แล้วลองเสพมันไปเลย เสพไปเลยเต็มที่ เรื่องบทหรือคำพูดเนี่ยอาจจะต้องเน้นอ่านแล้วก็ได้เรื่องภาษานิดนึง เพื่อที่ได้รับรู้แล้วก็ได้รับถึงอารมณ์แล้วก็รับรู้ถึงความหมายของบทความนั้นๆ แต่ถ้ามันไม่ได้นะครับ เราก็สามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดกล้องใน Translate แล้วก็สแกนได้ เป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งที่อาจจะมีข้อเสียบ้าง และคิดว่าทีมงานน่าจะแก้ไขตรงนี้หรือเพิ่มอะไรใหม่ๆเข้ามามากขึ้น แต่กระนั้นกระนี้ก็ยังมี mod ที่สามารถช่วยเราได้ส่วนหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ยังรู้สึกว่าเกมราคามันแรงไป แล้วก็เกรงว่าตัวเองอาจจะเล่นไม่ได้ หรือเล่นแล้วไม่อินไปกับมัน ต่อให้จะดูคลิปผมแล้ว หรือว่าดูจากสื่ออื่นๆแล้ว แนะนำว่าให้ลองกับ Xbox Pass ได้เลยครับ สมัครครั้งแรก 29 บาท 1 เดือนลองเล่นดูก่อน ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณสำหรับคำติชมครับ จะนำไปปรับใช้ต่อไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ